ดูดวงชะตาเพื่อนๆชาวราศีกรกฎคลิปนี้นะครับจะขอมาเจาะลึกครึ่งปีหลัง 2567 ว่าดวงชะตามีอะไรที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆบ้าง นะครับก็ดวงแบบภาพรวมครึ่งปีหลังเนี่ยเราจะเน้นดูดาวใหญ่ๆเป็นหลักนะแล้วก็ดูหลายๆสิ่งหลายๆอย่างประกอบกันนะครับสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎนะครับดวงชะตาตอนนี้เรียกว่ายังดีอยู่ดีใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ย ตอนแรกเนี่ยยังอยู่ในภพกัมมะนะครับตอนนี้ย้ายเข้าสู่ภพลาภะนะครับถ้าพูดเรื่องภพเนี่ยเรียกได้ว่าจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในภพการเงินอีกภพหนึ่งโดยตรงเลยทายได้ว่าคนเกิดราศีกรกฎมีเกณฑ์จะข้อ1นะครับมีโชคลาภครั้งใหญ่ของชีวิตนะครับผลบุญเก่านะครับที่คุณเคยสั่งสมมานะครับอาจจะตั้งแต่อดีตชาติก็ดีหรือในปัจจุบันชาติก็ดีนะครับจะส่งผลให้ตัวคุณนั้นนะครับร่ำรวยเป็นเศรษฐีปลดหนี้ปลดสินมีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์พระฤาษีคอยช่วยเหลือนะครับเรียกได้ว่าคนเกิดราศีกรกฎเนี่ย ดวงรับบุญนะครับ รับผลบุญที่เคยได้ทำไว้นะครับใครทำมากก็ได้มากใครทำน้อยก็ได้น้อยใครไม่ทำก็ไปทำซะนะครับผมสำหรับคนที่เกิดในราศีกรกฎ นะ เรื่องโชคลาภเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ท่านเด่นที่สุดนะครับโดยปกติเนี่ยดาวพฤหัสบดีอยู่ตรงไหนตรงนั้นจะเด่นนะครับถ้าอยู่ในภพที่ดีตรงนั้นจะเด่นนะครับก็อยู่ในภพโชคลาภก็เด่นเรื่องโชคลาภนะครับหรือบางคนอาจจะไม่ใช่นักเสี่ยงโชคนะครับก็อาจจะไปเด่นเรื่องของการหาเงินการทำมาหากินต่างๆนะครับเรียกได้ว่าใครที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยช่วงนี้ทำมาหากินขึ้นนะครับขอแค่คุณ ประพฤตินะครับปฏิบัติธรรมนะครับทำอาชีพที่สุจริตนะครับ ทั้งในด้านของถูกกฎหมายและถูกศีลธรรมนะครับเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่างแน่นอนชาวราศีกรกฎนะใครเกิดราศีนี้นะครับขอให้ท่านทำในสิ่งที่ถูกกฎหมายถูกศีลธรรมพอแล้วนะครับเดี๋ยวสิ่งดีๆจะบังเกิดกับท่านนะครับแม้อาจจะช้าบ้างไม่เป็นไรนะครับอดทนให้ได้นะแล้วเดี๋ยวท่านจะได้สิ่งดีๆนะการทำสิ่งดีๆเนี่ยบางทีเห็นผลค่อนข้างที่จะ ช้านะครับแต่เมื่อ มันเห็นผลแล้วนะครับผมบอกคำเดียวเลย ว่า มันจะให้ผลยาวนานนะครับแล้วมันจะไม่มีโดนอะไรย้อนหลังด้วยนะครับก็ใครเกิดราศีนี้นะครับเรียกได้ว่าดวงเด่นเรื่องการหาเงินนะครับดวงเด่นเรื่องโชคลาภนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เกิดในราศีนี้ นะครับผมก็ต่อมานะครับต่อมาทายกันต่อนะครับในเรื่องของการงานนะครับการงานชาวราศีกรกฎเนี่ยเรียกได้ว่าต้องสู้หน่อยต้องเหนื่อยหน่อยนะครับต้องลุยหน่อยนะครับถึงจะดีถึงจะเฮงถึงจะร่ำรวยนะครับเพราะว่า ดาวการงานของท่านเนี่ยเป็นดาวพระอังคารนะครับพระอังคารเนี่ยเรียกได้ว่าตามนิสัยของดาวนะอยู่นิ่งไม่ค่อยได้นะครับต้องสู้นะยอมไม่ค่อยได้นะครับมักจะมีการแข่งขันนะครับมักจะมีการต้อง เดินทางมักจะมีการต้องฝ่าฟันดิ้นรนเสมอนะครับแต่สู้แล้วเนี่ยจะชนะนะครับสู้แล้วดีสู้แล้วเฮงสู้แล้วปัง สู้แล้วเนี่ย ร่ำรวยเงินทองนะครับขอแค่ ตั้งใจนะครับเพราะว่าเราต้องดูนิสัยของดวงดาว นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เกิดในราศีกรกฎนะครับในเรื่องของการงานนะเรียกได้ว่าดวงชนะศัตรูหมู่มารนะครับใครที่คิดร้ายนะครับปองร้ายให้ร้ายนะครับเดี๋ยวจะมีอันต้องแพ้ภัยตัวเองไปนะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เกิดในราศีกรกฎ คือถ้ามีใครมาหาเรื่องเราก่อนเนี่ยก็อาจจะต้องตอบโต้ตามสมควรนะครับเอาแบบ พอดีพอดี นะครับเอาแบบไม่ต้องเวอร์นะเน้นพอดีพอดีเป็นหลักนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เกิดในราศีกรกฎ นะครับผมในเรื่องของการเงินนะครับก็ บอกไปแล้วนะครับว่าเรื่องการเงินถือว่าพอใช้ได้นะครับขอแค่เราอย่าทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือผิดศีลธรรมนะครับเดี๋ยวสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับสำหรับคนที่ยังโสดนะครับเรียกได้ว่ามีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับความรักที่ดีนะครับจากคนทางไกล คนแดนไกลนะครับคนที่อยู่ไกลๆเนี่ยดวงสมพงษ์กับคนที่อยู่ไกลๆนะครับไม่ได้อยู่ใกล้กันมากกว่านะมีโอกาสที่จะพบรักอาจจะเป็นจากโลกออนไลน์นะครับหรือว่าอาจจะเป็นจาก หาการแอปหาคู่นะครับหรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลจากตัวเรานะอาจจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ที่อยู่ไกลกับตัวเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคนเกิดราศีกรกฎเนี่ยถ้ารู้สึกว่าช่วงประมาณ ปีกว่าที่ผ่านมานะครับปี2ปีที่ผ่านมาเหนื่อยๆหนักๆแก้ไขปัญหาอะไรไม่ค่อยได้เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เกิดในราศีนี้ นะครับเพราะว่า ดาวเสาร์เนี่ยเล็งลัคนาทำให้ดวงแตกดวงร้าวนะครับ แต่ในปัจจุบันนะครับดวงชะตาท่านก็ถือว่าดีขึ้นนะครับก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับดีขึ้นกว่าเดิมมากนะคือกว่าพระเสาร์จะกลับมาในตำแหน่งเดิมนะครับก็เรียกได้ว่า 30 ปีนะครับ ก็เจอกันใหม่นะก็เรียกได้ว่าใครที่เกิดในราศีนี้พ้นเคราะห์พ้นภัยไปเปราะหนึ่งแล้วนะครับขอให้ทำแต่สิ่งดีๆในทุกๆวันนะครับเดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับตัวท่านเองอย่างแน่นอนนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับมีโอกาสสูงที่ท่านจะได้ พบเจอกับความรักที่ดีสำหรับคนโสดส่วนใครที่มีแฟนแล้วนะครับแนะนำว่า ให้พยายามเดินทางกับแฟนบ้างนะครับพยายามไปอาจจะไปไหว้พระก็ได้ไปเที่ยวไปทำงานเดินทางนะครับบางทีการอยู่กับที่เนี่ยมันทำให้เกิดความ ตึงเครียดนิดนึงนะครับเกิดพลังงานด้านลบเนาะก็เดินทางกันบ้างจะดีนะครับสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะครับผมแล้วก็อดทนนิดนึงนะครับก็เรียกได้ว่าการที่เสาเล็งรักเนี่ยเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียเพราะว่า พระเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับเรื่องคู่ครองเนี่ยก็ พอเดินไปอยู่ในภพมรณะเนี่ยก็ให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นิดนึงก็แล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เกิดในราศีกรกฎนะครับก็ ขอให้ท่านรุ่งเรืองร่ำรวยประสบความสำเร็จตลอดปีและตลอดไปนะครับคิดหวังสิ่งใดนะครับก็ขอให้ท่านพบเจอแต่ความสุขและความสมหวังบริบูรณ์ในทรัพย์สินและเงินทองนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วย